สวัสดีครับเพื่อนๆครับ เห็นเขาแข่งกันโครมโครมนะครับ เราก็อยากจะแข่งกับเขาบ้างนะครับ ก็ดูเหมือนจะว่างๆฮะ วันนี้ก็เลยหยิบเอาข่าวคราวมาพูดคุยกัน แต่ว่าก่อนที่จะไปพูดข่าวของเราเนี่ยนะครับ มาดูสิ่งที่เราเรียนรู้ได้จากเกมคาราบาวคัพรอบชิงเมื่อคืนนี้นะครับ ก็ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่แฟนทั้ง เชลซีหรือว่าลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับ ผมเชื่อว่า แฟนทีมอื่นรวมถึงแฟนไก่ของเราด้วยเนี่ยก็น่าจะได้มีโอกาสผ่านหูผ่านตาดูบ้างนะครับ ผมเองก็ได้ดูอยู่เหมือนกันนะฮะมันทำให้เราได้เรียนรู้นะครับว่าการที่เราจะต้องเจอกับทีมใหญ่นะครับ ในฐานะที่เราเป็นรองลงสนามลงไปเนี่ยต้องเล่นให้ได้แบบเชลซีเนี่ยแหละครับ ก็คือต้องพยายามจะทำลายเกมตัดเกมของ ทีมที่เหนือกว่าเรานะครับ ซึ่งในที่นี้ก็คือลิเวอร์พูลเมื่อคืนนี้นะครับ จะเห็นได้ว่าเชลซีเนี่ยเขาเขาเล่นแบบ ใครที่อยู่ใกล้บอลเนี่ยก็เข้าแหย่เข้าสกัดนะครับ โดยที่ไม่ต้องฟาวรุนแรงไม่ไม่จำเป็นจะต้องแบบไปตัดรากถอนโคนอะไรขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าทำให้ลิเวอร์พูลมันมีความรู้สึกเดือดร้อนแล้วก็รำคาญนะฮะแหย่เข้าไปให้ได้ทุกจังหวะว่างั้นเถอะนะครับ เพราะว่าถ้าปล่อยให้เครื่องจักรสีแดงเขาทำงานกันยาวๆเนี่ยมันก็คงจะไม่เป็นเรื่องที่ดีแน่ๆนะครับโปเชตติโน่ ตอนที่คุมสเปอร์เจอลิเวอร์พูลตอนนั้นเนี่ยโชคร้ายฮะโดนจับแฮนด์บอลนะฮะตั้งแต่ช่วงต้นเกมเลยนะครับในนัดชิงชนะเลิศแชมเปี้ยนส์ลีกคงจำกันได้ แล้วแผนมันก็เลยล้มไม่เป็นท่า แต่เมื่อคืนนี้มันเข้าทางเชลซีอยู่เหมือนกันนะครับในช่วงต้นที่ไม่เสียประตูนะฮะแล้วก็ แถมเกือบจะได้ประตูนำด้วยซ้ำไปแต่ว่าโดน วี เอ อาร์ ริบนะครับแล้วก็เกือบจะโดนนำอีกก็ วี เอ อาร์ ก็ตามมาริบของลิเวอร์พูลไปอีกนะครับแต่ว่าสุดท้ายก็ ต้านทานลูก set piece ของลิเวอร์พูลไว้ไม่ได้จริงๆนะครับก็เลยแพ้ไปก่อนที่จะหมดเวลาเพียงไม่แก่ไม่กี่อึดใจเท่านั้นเองนะฮะก็เสียดายแทนเชลซีแต่ว่า ผมว่าผลจากนัดนี้มันคงไม่ได้เกี่ยวอะไรกับการที่โปเชตติโน่เคยเป็นผู้จัดการทีมของสเปอร์นะครับอย่าคิดว่า เขาจะเอา ดี เอ็น เอ ของสเปอร์ไปใช้นะแล้วก็ทำให้แพ้ลิเวอร์พูลแบบนี้นะครับไม่ต้องพูดเรื่องนี้เลยนะครับอืมรู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยมันเป็นกระแสเป็นเทรนด์ฮิตเหลือเกินนะครับเวลาที่ นักเตะหรือผู้จัดการทีมออกจากเราไปแล้วเกิดไม่ประสบความสำเร็จอะไรบางอย่างเนี่ยมันก็จะโดนสืบสาวราวเรื่องกลับมาตรงที่ว่าก็นี่ไงออกมาจากสเปอร์ไงทีมที่ไม่มี ดี เอ็น เอ แห่งการเป็นผู้ชนะนี่มันน่าเจ็บใจตรงนี้นะครับแต่ว่าไม่ว่าอย่างไรเมื่อคืนนี้ก็เป็นเกมที่สนุกนะครับแล้วก็เราในฐานะผู้ดูเนี่ยก็อืมได้ดูแล้วก็เห็นแท็กติกที่ทั้งสองทีมงัดออกมาใช้กันก็ ค่อนข้างจะเป็นการสู้กันแบบสมศักดิ์ศรีนะแล้วก็ มันก็เกินความคาดหมายด้วยเพราะว่าลิเวอร์พูลตอนนั้นเองก็เปลี่ยนเอาผู้เล่นสำรองที่เป็นพวกเด็กๆลงมากันเยอะแล้วนะครับก็คิดว่า ทีมจะอ่อนประสิทธิภาพลงแต่ที่ไหนได้ก็ก็ยังครองเกมบุกใส่เชลซีเหมือนเดิมนะครับซึ่งเรื่องนี้เราก็น่าที่จะเรียนรู้ด้วยเหมือนกันว่า ไม่ว่าจะเอาใครนักเตะคนไหนลงสนามเนี่ยแต่ว่าภายใต้ระบบเดียวกันมันก็ต้อง ปรับตัวที่นักเตะเนี่ยนะครับให้มาเข้าระบบให้ได้นะครับไม่ใช่ว่าเอานักเตะเป็นเป็นตัวนำนะครับถ้าเกิดว่าขาดคนนี้ไปแล้วจะทำอะไรไม่ได้เลยมันก็คงไม่ใช่นะครับซึ่งสเปอร์มันมีปัญหาตรงนี้อยู่นะครับว่า ตัวสำรองทดแทนกันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยที่เราเคยวิพากษ์วิจารณ์กันมานะครับเปลี่ยนนักเตะสำรองแต่ละคนลงมาในช่วงท้ายเกมมันมีแต่อ่อนลงนะครับไม่มีการพัฒนาไปข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับขอให้ดูลิเวอร์พูลเป็นตัวอย่างด้วยก็แล้วกันสำหรับเมื่อคืนนี้อ่ะก็เป็นเกมที่ เเราก็หวังนะครับว่าสักวันหนึ่งเราจะได้เข้าไปชิงชนะเลิศนะครับในถ้วยที่เป็นรูปธรรมแบบนี้สักครั้งหนึ่งนะครับในฤดูกาลหน้าก็ได้ฤดูกาลนี้มันพังทลายไปหมดทุกอย่างแล้วก็ คงต้องปล่อยให้มันเป็นไปนะครับแล้วก็กลับมาพัฒนาใหม่คราวนี้มาดู ข่าวคราวดีกว่านะครับว่า ในสัปดาห์ที่ผ่านมาสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยไม่มีแข่งแต่ว่าก็มีข่าวอยู่นะครับ มาอัปเดตเพิ่มเติมกันดีกว่านะครับเเริ่มจากข่าวของใครกันดีมันเยอะมากเลยนะเนี่ย พยายามเคาะออกมานะครับ เรื่องแรกเลยก็คือดาวรุ่งของเรานะครับเล่นดีเหลือเกินนะครับในชุดของสเปอร์ ยู ยี่สิบเอ็ด ต่ำกว่า ยี่สิบเอ็ด ปีเนี่ยนะครับก็มีวิลแลงเชียร์นะครับวิลแลงเชียร์ที่ตอนนี้ขอแรงเชียร์แรงใจจากแฟนๆอยู่นะฮะล่าสุดเนี่ยทำสถิตินะครับ ในการเล่นที่สนามท็อตแนมฮอสเปอร์สเตเดียมแห่งนี้ตั้งแต่สร้างมาเปิดใช้งานปี สองพันสิบเก้า เนี่ยนะครับก็มีคนเนี้ยที่ทำแฮตทริกเร็วที่สุดนะครับ ในระยะเวลา สิบเอ็ด นาทีโดยยิงลูกแรกนาทีที่ ยี่สิบแปด แล้วก็ไปสิ้นสุดนาทีที่ สามสิบเก้า นะครับทำแฮตทริกได้นะฮะในเกมนี้ที่เอาชนะฟลีตวูดนะครับหกประตูต่อศูนย์นะครับวิลลังเชียร์เนี่ยก็ซัดแฮตทริกได้นะเป็นนักเตะที่น่าจับตามองอีกคนหนึ่งนะครับเป็นชาวอังกฤษด้วย ถ้าเกิดว่าพัฒนาปั้นดีๆเนี่ยนะครับก็จะมีผลดีต่อทีมสเปอร์แล้วก็ผลดีต่อทีมชาติอังกฤษในภายภาคหน้าด้วยถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้เป็นนักเตะเยาวชนฝึกหัดตั้งแต่ กำเนิด <laughs> นะครับของสเปอร์ก็ตามนะครับซึ่งมาจากเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะฮะในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับก็มาเซ็นสัญญากับเราตอนตอนนี้เนี่ยอายุ สิบแปด ปีแล้วนะครับก็คงจะ ได้รับการสนใจมากขึ้นหลังจากที่ข่าวนี้เผยแผ่ออกไปนะครับเพราะว่า เขาทำแฮตทริกนะฮะแล้วก็สไตล์การเล่นการยิงแต่ละประตูเนี่ยผมว่า มันน่าเป้าแท้ๆเลยนะเนี่ยการสัมผัสบอลแรกที่ยอดเยี่ยมแล้วก็การเลือกเล่นทิศทางในการยิงเนี่ยผมว่า นะฮะใช้ได้เลยทีเดียวนะครับเขากำลังเก่งในหมู่เด็กๆด้วยกันแต่เด็กๆพวกนี้มันก็ต้องเติบโตไปพร้อมๆกันเดี๋ยวอีกสัก สามสี่ ปีนะผมว่าเดี๋ยวเขาคงจะ เจิดจรัสมากกว่านี้อีกนะครับเผลอๆว่าอาจจะได้มาสอดแทรกในทีมชุดใหญ่เลยด้วยเส้นทางแบบแฮร์รี่เคนในในยุคหลังๆเนี่ยนะครับก็ถูกดันขึ้นมาจากทีมชุดเยาวชนของเรานะครับแล้วก็ มายึดตัวจริงได้เมื่อยิงประตูได้เรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องห่วงเลยว่าตำแหน่งตัวจริงจะไปไหนนะครับแต่ว่าเราอาจจะพูดถึงว่าการมาเล่น ทีมชุดใหญ่เนี่ยอาจจะพูดถึงกันเร็วไปแต่ว่าผมก็คิดว่ามันจะทำให้เรามีความสุขนะกับการจินตนาการว่าเออ เดี๋ยวเขาก็คงจะเก่งขึ้นนะเดี๋ยวคงจะต้องมาแทนรุ่นพี่แทนตำแหน่งนี้ตำแหน่งนั้นอะไรเงี้ยมันเป็นความสุขเพราะฉะนั้น นั่งยิ้มไปเนี่ยก็ก็ไม่มีปัญหานะครับแต่ว่าไม่ต้องไปกดดัน น้องๆเขาว่าจะต้องรีบขึ้นรีบมาแทนที่รุ่นพี่เพราะว่าเราขาดหน้าเป้าอะไรเงี้ยมันคงคงไม่ใช่ปีนี้ปีหน้าแน่นอนนะครับแต่ว่าก็คงจะได้มาซ้อมแบบเก็บประสบการณ์นะฮะอีกคนหนึ่งที่ฟอร์มดีไม่แพ้กันก็คือเจมี่ดอลลี่นะครับซึ่งคนนี้เนี่ยขึ้นมาเล่นทีมชุดใหญ่แล้วเห็นหน้าค่าตากันบ้างแล้วนะครับแม้ว่าอาจจะยังไม่โดดเด่นมากนะเพราะว่าน้องเล่นแต่ละนัดเนี่ยก็ไม่กี่นาทีแต่ว่าในเกมอยู่ ยี่สิบเอ็ดเนี่ยเขาเด่นมากนะครับมีความคล่องตัวสูงเล่นอย่างกับฟุตซอลเลยอะนะฮะลากเลื้อยกินตัวเนี่ยคนที่เราถามหานะครับว่าหน้าเป้าอยู่ไหน ปีกเลี้ยงกินตัวอยู่ไหนที่จริงมีอยู่ใน ยู ยี่สิบเอ็ด ครับแต่ว่ายังไม่พร้อมที่จะมาเล่นตัวจริงนะครับส่วน เบิร์กวาวนะฮะมิดฟิลด์สุดหล่อของเราที่เล่นอยู่กับยอร์กเดนตอนนี้ ที่เราเซ็นสัญญาไว้ล่วงหน้าจำได้ไหมก็ฟอร์มดีนะครับทั้งยิงทั้งจ่ายโอ้โหกระชากเกือบครึ่งสนามมายิงอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วลูกจ่ายก็แบบ สุดยอดเหนือความคาดหมายนะฮะพวกนี้เป็นดาวรุ่งในอนาคตทั้งนั้นเลยนะครับที่มีฝีเท้าดีเข้าใจแล้วว่าทำไมถึงถึงไปคว้านักเตะพวกนี้มานะครับนี่คือความโดดเด่นของพวกเขานะฮะ คราวนี้มาดู ข่าวที่เรามองไปที่ตลาดนักเตะกันบ้างนะครับคนแรกก่อนเลยในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลาง มิดฟิลด์ตัวกลางเดี๋ยวทบทวนหน่อยว่าตอนนี้เราสนใจใครบ้างคอนอร์ กาลาเกอร์คอนอร์ กาลาเกอร์เมื่อคืนนี้ ก็ถือว่าเล่นดีนะ ในฐานะที่เป็นมิดฟิลด์ตัวกลางนะครับแต่ว่าเมื่อคืนนี้เล่นเป็น playmaker เลยนะครับ เขามีจุดเด่นตรงที่ขยันถึงบอลได้ก่อนนะครับแล้วก็บังบอลได้ดีเรียกฟาวล์ได้บ่อยแต่สิ่งที่ยังขาดอยู่ก็คือทีเด็ดทีขาดในลูกของการจ่ายการยิงนะครับโดยเฉพาะการยิงเนี่ยไม่ไม่แม่นยำแล้วก็ไม่มีความอันตรายเท่าไหร่เลยนะครับถ้าในฐานะ playmaker ผมว่า ยังห่างไกลแต่ถ้าฐานะ ตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวเชื่อมเกมนะครับอาจจะเล่นเป็นเบอร์แปดอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ยังพอโอเคแต่ถ้าเกิดว่าเล่น playmaker เลยอาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่นะครับอันนี้สำหรับเป้าหมายอันดับหนึ่งของเรานี่คือยังเป็นคอนอร์ กาลาเกอร์อยู่นะครับ อันดับสองตามลงมาเนี่ยก็จะมีเจมส์การ์เนอร์ด้วยนะครับของเอเวอร์ตันแล้วก็มีอาเดรียนราบิโอนะครับของยูเวนตุสที่ก็มีข่าวกับเราอีกครั้งหนึ่งล่าสุดนะครับมีอีกคนหนึ่งก็คือแฟรงกี้เดยองครับของบาร์เซโลนาบาร์เซโลนา นัดล่าสุดเนี่ยที่ถล่มเกตาเฟ่มา สี่ศูนย์ เนี่ย เดยองก็ยิงได้หนึ่งประตูในนั้นด้วยนะครับมิดฟิลด์ชาว ดัชนะครับวัย ยี่สิบหก ปีซึ่ง ตามข่าวเนี่ยเขาบอกว่าสัญญากับบาร์เซโลนามียาวไปจนถึงปี สองพันยี่สิบหก เพราะนั้นบาร์เซโลนาก็มีสิทธิ์ที่จะต่อรองได้นะครับเขาบอกว่าในข่าวนะเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าต่ำกว่า หกสิบ ล้านยูโรเนี่ยบาร์ซ่าไม่คุยแน่นะครับอ่าต้องดูว่าสเปอร์พร้อมที่จะจ่ายเงินมากกว่านั้นหรือเปล่านะครับสำหรับแฟรงกี้เดยองอันนี้ในตำแหน่งของมิดฟิลด์ตัวกลาง นะแต่ว่า สำหรับด้านของ คนอื่นๆนะครับก็ยังมีนะเดี๋ยวผมไล่เรียงไปเลย คนนี้นะครับก็อยู่ในลิสต์รายชื่อ ที่เราต้องการด้วยเหมือนกันนะครับ สามารถเล่นแบ็คขวาแล้วก็วิงแบ็คทางฝั่งขวาได้ด้วยนะฮะสำหรับ นักเตะชาวไอริชคนนี้นะครับ ชื่อว่าเฟสตี้ เอโบเซเล่นะครับเล่นอยู่กับอูดิเนเซ่นะครับเป็นนักเตะอูดิเนเซ่อีกคนหนึ่งก่อนหน้านี้เราซื้ออูโดกี้มาจากอูดิเนเซ่นี่แหละนะฮะคนนี้ก็ได้รับการจับตามองเหมือนกันนะครับจากเอเวอร์ตันเวสต์แฮม แล้วก็เซาท์แฮมป์ตันด้วยนะครับที่มองมองแล้วว่าจะเข้ามาเจรจาในช่วงของซัมเมอร์นั่นเองนะครับใครจะได้ลายเซ็นเข้าไปก็ต้อง ดูกันหน่อยนะฮะว่า ใครจะคว้าตัวเข้าไปได้นะครับ สำหรับนักเตะคนนี้เนี่ยเคยอยู่กับดาร์บี้เคาน์ตี้นะครับถ้าซื้อมาแล้วจะได้ จะได้ homegrown ด้วยก็คือ เหมือนกับเป็นโควต้าของนักเตะในประเทศเนี่ยนะครับเพราะว่าเขาอยู่ตั้งแต่สมัยเป็นวัยรุ่นเลยนะฮะอยู่กับดาร์บี้เคาน์ตี้นะครับ ส่วนมิดฟิลด์ตัวรุกครับ ที่เป็น playmaker เนี่ยนะฮะว่ากันว่าคนนี้ครับสเปอร์สนใจเพื่อจะเอามา backup ให้กับเจมส์แมดิสันชื่อว่าเซบาสเตียนซิมันสกี้นะครับเป็นนักเตะชาวโปแลนด์นะครับแต่ว่าเล่นอยู่กับเฟเนบาเช่ในตุรกีนะฮะอายุ ยี่สิบสี่ ปีครับคนนี้เป็นเป้าหมายของแมนยูแล้วก็อาร์เซนอลด้วยนะครับ ก็ไม่น่าจะต่ำกว่า สามสิบ ล้านปอนด์นะฮะ สำหรับมิดฟิลด์คนนี้ที่เขามีการพูดถึงค่าตัวเอาไว้นะครับ อืม ข่าวเยอะมากนะฮะ เซบาสเตียนซิมันสกี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับข่าวคราวที่นำมาอัปเดตให้ได้ฟังกันนะครับเพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็พูดคุยกันเข้ามานะครับเรื่องเล่าในเล้าไก่กับช่อง ออฟไซด์ ช่องนี้อย่าลืมกดติดตามเอาไว้ด้วยนะฮะแล้วกลับมาเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ